Go, Mom. Running. Let me run with you. <laughs> Hello, guys. <laughs>
Hello. Let me jump.
Wait. Wow.
Ready?
I got it.
All right.
Yeah. Ah, lovely.
That's all.
<laughs>
<laughs> กระโดดได้แค่นี้นะ1 ฟุตค่ะ หนักค่ะหนัก
Run, run, run. What does run mean in Thai?
วิ่งวิ่งวิ่ง
Wing, wing, wing.
วิ่งวิ่งวิ่งโอ้ลูกเนี่ย
Be careful.
Hi. Hello.
Hello.
ว้าว แค่นี้ก็พับแล้วค่ะทุกคน
It's open.
โอเค
Okay. Be careful. Okay. Wait, let me.
ไปละไปละ <laughs> ตุดใหญ่ๆ <laughs> นอนลูกเอ้ยเนาะเอามาเยอะเหลือเกินนะคะเอามาเยอะมาก นี่ค่ะ สวยไหมคะหน้าร้อนนี่สวยมากนะคะ FC สวยจริงๆ ดูวิวสิ นี่ เห็นต้นไม้ไหมเงาอ่ะ เงาต้นไม้เนี่ยโหลงในน้ำเลย สวยมากนะคะ เดี๋ยวจะซูมเป็ดห่านให้ดูนะคะ นี่ อันนี้ห่านนะคะ โน่นนะที่เห็นขาวๆนะเป็นนกนะคะ เป็ดแล้วก็นกนะคะ เยอะมากเลยห่านขาวนะคะอันนั้นห่านเนาะไม่ใช่หงส์นะ หงส์หรือห่านก็ไม่รู้นะมันว่าห่านนะ คอยาวๆอ่ะนี่ น้ำใสมาก FC ใสจริงๆ นี่เห็นเส้นเลย เห็นเส้นท้องฟ้าเลยเห็นไหมคะ เส้นขาวๆนี่
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture.
เส้นท้องฟ้านะคะดูนี่ นี่
Usually it's something that moves.
พระอาทิตย์ กำลังจะตกดิน เห็นความสวยงามไหมคะ นี่หงส์ก็ยังอยู่ ก็จะมีคนมาวิ่งนะคะ วิ่งมา วิ่งรอบๆนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ได้ออกมาอย่างนี้มันก็ มาสูดมากินมาดื่มมาสูดโอโซนที่มันบริสุทธิ์บริสุทธิ์นะคะ FC แล้วก็ชมวิวสวยๆนะคะ สายตาเราเห็นอะไรสวยๆมันก็ดีนะคะ นี่
So then, why?
มนก็เดินต่อนะคะ วันนี้มาเดินแล้วก็ต้องเดินต่อไปนะคะชมวิวไปด้วยเดินไปด้วยนะคะ เดี๋ยวคนบอกว่า เอ๊ะ วันนี้เป็นยานนะคะ เป็นยานอวกาศมาเดินเล่นนะคะ เดินเล่นนะคะแบบชมวิวสวยๆนะคะ บรรยากาศเย็นๆนะคะ ไม่เหมือนที่เมืองไทยนะคะที่นี่มันหนาวมากนะคะ FC นี่สวยไหมคะบางครั้งบางครานะคะ ทุกคนเรารู้จักปล่อยวางแล้วก็ทำใจให้สบายๆนะคะ อะไรที่มันทำให้เราไม่สบายใจ อุ้ยกระรอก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  นี่นี่นี่
<sighs>
โอเค I'll go that way. See you around that way then.
You're taking ages. I might just walk with you.
Yeah, come on then, walk together. Yeah, just walk together.
You walk so slow.
I know, I know. Here you go.
Come on then.
I just take lovely views.
It's lovely.
<sighs> Yes. I'm glad you were able to run and
Huh? Get to run.
yeah. สวัสดีค่ะ วันนี้มนอยู่ที่หนองน้ำแห่งหนึ่งนะคะ ที่ใกล้ๆบ้านนะคะมาพา FC มาชมบรรยากาศสวยๆนะคะแล้วก็ความหนาวนะคะ ความหนาวก็ยังเยือกเย็นอยู่นะคะแต่วันนี้มีแสงแดดก็เลยพา FC ออกมาชมบรรยากาศนอกบ้านนะคะเพื่อเป็นการผ่อนคลายไปด้วยกันนะคะ ถ้าชอบก็อันนี้ก็คือบรรยากาศที่อังกฤษความสวยงามน้ำก็ใสใสนะคะใสมากเลยนะคะ อันนี้เป็นหนองน้ำธรรมชาติให้นะคะ ให้คนที่อยู่เขตนี้หรือคนทุกท่านที่ต้องการมาเดิน แล้วก็พาลูกมาปั่นจักรยานรอบๆ แล้วก็เป็นธรรมชาตินะคะ เขาจะเก็บความเป็นธรรมชาติเอาไว้นะคะที่นี่นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เนี่ย มันดูสดชื่นนะคะ ถ้าหดหู่อยู่แต่ในบ้านก็ไม่ดีนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู นี่เกาะกลางน้ำนะคะ มีต้นไม้ นกก็เยอะนะคะ เป็ดก็เยอะ แล้วก็ห่านก็เยอะ ตรงนี้มีปลาด้วยนะคะ แต่เมื่อก่อนเขาให้คนมาตกปลาได้ แต่ตอนนี้เขาห้ามตกปลานะคะ เพราะว่า เวลาเราเอาเหยื่อลงไปเนี่ย นกเป็ดหรือว่าห่านเนี่ยมันจะมากินแล้วก็เกิดอันตรายนะคะเขาก็เลย งดการตกปลานะคะ เนี่ย ลูกสาวก็วิ่งรอบๆนะคะ เห็นความเป็นธรรมชาติไหมคะ นี่ ขนาดหญ้าแห้งยังสวยเลยนะคะ วันนี้นะคะมนก็ได้แค่หนึ่งรอบนะคะ ไลฟ์สดคุยกับ FC ไปด้วย แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะคะ ก็ฝากชมคลิปสวยๆนะคะ วิวสวยๆให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่อยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจอยู่กับนายช่างแล้วก็คุณนายแปลงผักนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ รู้จักปล่อยวางนะคะ รู้จัก เราอยู่ข้างนอกอย่างนี้มองเห็นธรรมชาติแล้วรู้สึก สดชื่นนะคะ ถ้าเราหมกมุ่นอยู่กับชีวิต ในจอเกินไปมันก็ทำให้พวกเรานะคะ มองไม่เห็น บรรยากาศ จริงๆข้างนอก อันนี้มนก็มาถ่ายบรรยากาศจริงๆข้างนอกที่อยู่อังกฤษนะคะอันนี้ก็คือ เราไม่มีอะไรมนก็คือตัวตนของเราก็คือตัวตนของเรานะคะเรารู้ว่าเราเป็นอย่างไรนะคะ ถ้า ท่านใดนะคะ มองนะคะมองโลกนะคะ ในแง่ดีก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ถ้าท่านใดมองโลกในแง่ร้ายหรือว่าในแง่ ที่ไม่ดีนะคะ หรือว่ามีการอิจฉากันอย่างนี้นะคะ มันก็ไม่ดีนะคะ จงรู้ตัวตนเรานะคะ จงเป็นตัวตนของเรานะคะ ตัวตนเราดีที่สุดนะคะ ถ้าคนอื่นนะคะ บอกให้เราทำอย่างโน้นอย่างนี้นะคะ มันไม่ใช่ตัวตนเรา มันก็ทำไม่ได้นะคะ มันเป็นการฝืนความรู้สึกนะคะ ก็ เราจะกลับแล้วนะคะ ขอบคุณ FC นะคะชม ขอฝากบรรยากาศดีๆ แล้วก็ให้ท่านนะคะ มนก็คิดไตร่ตรองทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็ เป็นตัวตนของเราดีที่สุดนะคะ นี่คือตัวตนของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย สำหรับวันนี้นะคะมนก็ฝากสกิดข่าว 12 ด้วยนะคะ มณฑาสกิดข่าว 12 นะคะ น้องใหม่ก็ฝากติดตามแล้วก็ชมด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากน้องใหม่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันหลังจะมาถ่ายคลิปสวยๆให้ดูนะคะ บ๊ายบาย ปุ๊ดปุ๊ด
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually.